ครับเอาจระเม็ดใหญ่เก่าครับ จระเม็ดใหญ่เก่าไปลงคือกันครับ
เอาหามหามหามแกยืนเบิ้ง
อย่าลืมครับเพิ่นเปิด
พันไทยพันไทยพันไทยกับไทยไปห้องห้องงานที่เออ
ครับ
ว่างเล่นเข่งเลยนะครับ
หามเลย เอาครับกันเออนั่นละ สี่สี่และสี่ศูนย์ อ้าคันแดดเลยพี่น้องเอ้ย
เอามาเดี๋ยวยกไป
เออ
ดูท่าทางมุมงามอยู่
เหมาะสำหรับนักกีฬาตกปลาที่มาตกนะครับ เหมาะสำหรับนักกีฬาตกปลาที่มาตกครับ ครับ
เอาใส่กับพี่น้องตะเพียนกันเลยคนนั้นไปยี่สกกันนะ
ได้มันแน่นอนครับถ้าเป็นเปิดครับ ยี่สกเก่าใส่น้ำมาน้ำกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับยี่สกเก่าใส่น้ำกันเลยครับ
ยี่สกกันใส่ จับคนละหูแม่จับไว้กันคนละหูนะ
อ่า
ยี่สกกันใส่
โอเคครับ
เออ